อ่าสวัสดีค่ะ ส่งท้ายตลาดเชิญค่ะ
ก็คือถ้าดูจนถึงช่วงท้ายตอนนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่า ดูแนวโน้มแล้วตลาดเองไม่น่าจะปิดหนึ่งหกห้าเจ็ดได้นะพี่มอนอืม
อืม
ดูแรงหดลงอ่ะนะครับ
อืมอืมอืม
ครับผมในภาพรวมก็ ก็ ก็ตามดูกันนะครับผมให้โซนแบบนี้แล้วกันนะวันนี้ปิดตรงไหนสวย
ค่ะค่ะ
ปิดต่ำกว่าหนึ่งหกสี่เก้าไม่ดีนะครับไม่ดี
อืมอืม
นะครับหนึ่งหกสี่เก้า ก็พูดกันเหมือนเหมือนเมื่อวันศุกร์เนาะที่เราคุยกันนะวันศุกร์เราก็เห็นเซ็ตปิดก็ใช้ได้นะเพราะไม่ได้ต่ำกว่าหนึ่งหกสามห้าวันนี้ก็ต้องสูงกว่าหนึ่งหกสี่เก้าก็ถือว่าใช้ได้นะครับถ้าต่ำกว่าหนึ่งหกสี่เก้าเป็นเป็นภาพที่ไม่ค่อยดีนะครับผมอืม
ค่ะ
ส่วนตัว
ช่วยดัน ช่วยดันช่วยช่วยดันหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ
<laughs> ช่วยช่วยกันหน่อยนะครับผม
ค่ะค่ะค่ะ
ส่วนตัว อะไรอ่ะ ส่วนตัวถ้าปิดสวยเลยเนี่ยนะครับก็นู่นอ่ะต้องปิดใกล้ๆหนึ่งหก
อืม
ห้าเจ็ดนะครับผมอืม
อืมคงไม่ได้มั้ง
ไม่น่าได้ถ้าดูถ้าดูตรงนี้นะไม่น่าได้
เพราะว่าลุ่มแค่ห้าหมื่นล้านเองเนาะอืม
บางมากครับวันนี้บางมากนะครับ
อืม
ก็มันสะท้อนอะไรก็วันนี้มันเป็นวันหยุดด้วยก็ต้อง
ค่ะค่ะ
ก็เข้าใจด้วยส่วนหนึ่งนะครับวันนี้พรุ่งนี้ก็เป็นวันหยุด ภาพของตลาดเองก็ บางๆนะ วันนี้ตลาดหุ้นจีนก็ฉลองตรุษจีนสีแดงนะครับ
ค่ะ
ไต้หวันก็สีแดง
ค่ะ
มาเลเซียสีแดงอินโดนีเซียสีแดง ไทยเราเขียวก็โอเคนะพี่ม่อนนะเขียวเท่าไหร่ก็เขียวอะนะครับ ขอความ สดชื่นนะครับความชุ่มฉ่ำนะครับด้วยสีเขียวแล้วกันนะครับ
ค่ะไปค่ะ
ครับพี่
เพราะว่าตลาดอื่นเขาปิดตลาดเราเปิดถือว่า ดูแลซื้อมาขายไปกันตรงนี้ก็ ดีแล้วเนาะแปลว่าสภาพคล่องบ้านเราก็ยังพอมีอยู่นะเนี่ย
ใช่ใช่ครับวันนี้ก็คือจริงๆวันนี้ต้องบอกว่ามันดู direction ยากเพราะว่ามัน volume มันบางไปหน่อยแต่ว่า
อืม
ถ้าเราดูความพยายามแม้ว่า volume มันจะบางเนี่ย การที่หุ้นเองกระจาย
ค่ะ
sector ขึ้นนะครับแล้วก็เป็นพวกพลังงาน เป็นชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะครับ
อืม
เป็นพวก เอ่อค้าปลีกใช่ไหมม่อนอืม
ค่ะค่ะ
เป็นพวกท่องเที่ยวบางตัวก็ก็สะท้อนว่าตลาดนี้ก็มีมีความพยายามนะครับในแรงประคองเข้ามาอย่างต่อเนื่องอยู่เหมือนกันครับผม
อืม ค่ะ
ส่วน กลยุทธ์เดือนกุมภาพันธ์เนี่ยมองจริงๆผมผมให้มุมมองเบื้องต้นผมคิดว่าเดือนกุมภาพันธ์
ค่ะ
เหมือนมกราเนี่ยเหวี่ยงผันผวนนะครับมีช่วงจะมีช่วงที่ดีช่วงที่ผ่อนคลายอาจจะสัก
อืม
หนึ่งสัปดาห์แรกสองสัปดาห์แรกแล้วก็ช่วงปลายก็อาจจะผันผวน นะครับผม
ค่ะ
กรอบก็เบื้องต้นน่าอยู่สัก หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ นะครับผมคิดว่าผม mark ไว้ที่ที่เอ่อ high เดิมนะครับของของเดือนมกราคมเป็นแนวต้าน ส่วนแนวรับด้านล่างเองเนี่ยก็ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า นะครับกับ หนึ่งพันหกร้อยสิบ จุดนะนะครับก็เป็นฐานของของเดือนกุมภาพันธ์ที่
ค่ะ
อาจจะประเมินไว้กับกรอบนั้นก่อนครับผม ในเบื้องต้นครับผมอืมครับ
อืม ก็ส่วนใหญ่กุมภาพันธ์ ก่อน อันนี้คือตรุษจีนก่อนนะฮะ มาเร็วส่งปลายปี
ครับ
เอ้ย ปลายเดือนมกราคมเข้าสู่กุมภา
ครับ ส่วนใหญ่กุมภา
เขาบอกว่า เออ กุมภา
กุมภาเซ็ตเซ็ตขึ้นไหมปกติ
เงินจะไหล <laughs> ดูให้พี่หน่อยเขาบอกเงินจะไหลมาเทมา
เขานี่ใครแล้วพี่
ไม่บอก
<laughs> เออเขาบอกเงินไหลมาเต็มมา
และ คุณเอส คุณเอสถ้าบอกไปแล้วคุณเอสจะตกใจ
อ๋อ
เขาที่ว่านี้นะฮะ ก็คือ
ครับ
เอ่อ คุณท่านเทพกับคุณอะไรนะ คุณต้นพเดิมภพ คุณต้นเขามาอวยพรปีใหม่นักลงทุนในรายการพี่
ครับ อืม
ก็บอกว่าหุ้นไทยจะขึ้นแรงไม่บรรยะบรรยังในช่วงวันแห่งความรัก
ครับ
เออ
ครับ เอาสถิติแล้วกันนะสถิติให้ดูกัน
นะ
สิบปีย้อนหลังเนี่ยนะครับสิบปีย้อนหลังเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยตลาดขึ้น
อ่าฮะ อืม
ขึ้นแปด แปดปีนะครับแปด แปดรอบ นะครับ
กุมภา
เออไม่ขึ้นแค่สองรอบนะครับไม่ขึ้นแค่สองรอบ นะครับก็ต้องบอกว่า record ถือว่าค่อนข้างดีนะเดือนกุมภาพันธ์ขึ้นประมาณ หนึ่งจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ เฉลี่ย นะครับ
แปดต่อหนึ่งใช่ไหมฮะ
แปดต่อสองนี่
ต่อสอง
ใช่อืมก็ถือว่าโอเคไหมโอเคเนาะนะครับ
อืม
เออแต่ว่านะครับในสิบปีหลังเนี่ยถ้ามกราคมนะครับถ้ามกราคมติดลบนะครับติดลบ เพราะว่าตอนนี้เรากำลังจะเป็นมกราคมที่ติดลบใช่ไหมพี่มอน เออ
ไม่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 
มกราคมติดลบ
ไม่ มันไม่ติดนะพี่ว่าเดี๋ยวดูทีเนี่ย
ติดดิพี่ถ้าต่ำกว่าห้าเจ็ดก็ติดไง
โอ้ใช่ใช่วันที่สามเอ็ดใช่ใช่
อันนี้คือจะได้แล้วถ้าถ้าต่ำถ้าต่ำกว่า
กับมันมันดูมัน
คือเออก็คือถ้ามกราคมติดลบเนี่ย ในเดือนกุมภาพันธ์ถัดมาเนี่ยนะครับมีทั้งขึ้นและลงนะครับ
อืม
ในปีสองพันยี่สิบเนี่ยเนื่องจากมันติดลบไป สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเดือนกุมภาพันธ์ก็เละเลยลบไปเกือบ สิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าดูรอบอย่างเงี้ยเซตเดือน มกราคมปีสองพันยี่สิบสองน่าจะลบไม่เยอะนะครับอาจจะคล้ายปีสองพันสิบสี่หรือเปล่านะสองพันสิบสี่อ่ะเซตมกราคมติดลบไปเกือบเกือบ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วกุมภาเนี่ยบวก สี่เปอร์เซ็นต์ อ่าเราลุ้นท่านี้ก็ดีกว่านะ
ไม่รู้จะเอาท่าไหนละเอามุกนี้แหละงานนี้
เรา เอาไม่แล้วเอาเอาสถิติมาคุยกันเออ
สถิติ มีมีหลักฐานเราไม่ได้แบบว่าเพ้อเราไม่ได้เพ้อกันนะฮะ
ครับ ใช่ใช่เออ
มีหลักมีฐานมีทฤษฎีอ้างอิงนะจน
อ่าเนี่ยนะครับก็เลือกเอานะครับเอาตรงไหนแต่ผมก็อยากให้หุ้นขึ้นอยู่แล้วนะส่วนตัวผมว่าผมชอบหุ้นขึ้น
ถ้า ถ้า ถ้างั้น เอส ห้าสิบ
ครับ
ซีรีส์ S ถ้าคุณเอสบอกว่ากุมภาแปดต่อสองอ่ะพี่ก็เอาแปดเลยพี่เลือกแปด
เอาแปดนะเลือกแปดใช่ครับอืม
โอเค เอส ห้าสิบ ซีรีส์ S อ่ามาดูซิ
เนี่ยก็ ช่วง ใกล้ปิดตลาดเล่นไม่ค่อยดีนะเล่น เล่นซึมซึมลงมานะครับถ้าดู
ค่ะค่ะ
ดูห้านาทีมามาเล่นมาเล่นต่ำเส้นนะครับดูห้านาทีให้ดูสั้นมากเลยดูห้านาที ดูหกสิบนาทีก็ได้หกสิบนาทีก็ยังก็ยังโอเคอยู่นะครับห้านาทีเล่นต่ำเส้นนะครับหกสิบนาทียังเล่นเล่นที่เส้นค่าเฉลี่ยอยู่นะครับก็เหมือนเดิมนะดูแนวต้านไว้ เก้าเก้าสามนะครับกับเก้าเก้าแปดเป็นเป็นแนวต้านด้านบนนะครับผมเอ่อถ้าไม่ผ่านเก้าเก้าสามเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสนะครับถ้าพักถ้าพักเพื่อจะขึ้นเนี่ยไม่ต้องไม่หลุดเรนเก้าแปดสามนะครับอันนี้สำคัญ
ไม่ผ่านไม่ผ่าน
นะครับแต่ถ้าหลุดเก้าแปดสามเนี่ยมันก็ต้องมองเป็นเริ่มเป็นลบนะครับแล้วก็เก้าแปดศูนย์หลุดก็น่าจะมองเป็นลบครับผม
Action ยังไงถ้าพูดอย่างนี้
action ยังไงอ่าคนมี long นะต้องบอกเพราะหลายคนมี long คนมี short คนมี long เองเนี่ยนะครับเอ่อจริงๆเนี่ย เอาแค่เก้าแปดหกหลุดนะล็อกกำไรดีกว่านะครับ อืมถ้ามี long นะบางคนอาจจะเล่นมาแต่วันศุกร์ให้ฉันเล่น long อ่ะนะครับถ้าหลุด
เออ
เก้าแปดหกล็อกกำไรก่อนนะครับ ถ้าไม่หลุดก็ก็ถือไปนะครับอ่าตรงนี้ถ้าเกิดคนมี
คนมี short คนมี short
short นะครับคนมี short นะครับถ้าเบรกเก้าเก้าสามก็ stop ครับผม นะครับเนาะชัดเจนเนาะครับพี่ตามนี้
โอเค เออเออเออ short เก้าเก้าสามเก้าเก้าสาม stop
ให้ไปทั้งสองทางเนี่ย
ก็หมายความว่าตลาด
เออ
sideway ถ้าคุณเอสพูดพูดอารมณ์ประมาณเนี้ยแนวทางเนี้ยมองมองไปเลย
ใช่ตรงตรงนี้มันยัง sideway อยู่ตรงนี้ก็คือพยายาม พยายามสู้แต่ว่าอ่า time frame ระยะสั้นเป็น
อืม
sideway อยู่ครับพี่มอนครับ
โอเคอ่าแปลได้นะแปลภาษาคน
ครับพี่
<laughs> แต่ภาษาเทคนิคเบรกบนเบรกล่างอ่ะที่คุณเอสบอก <laughs> ค่ะอ่ะได้ค่ะ
ครับพี่ ครับ
ทองคำค่ะอ่าเชิญค่ะ
ทองคำก็มาดูกันในภาคบ่ายก็
ค่ะ
เออเหมือนเดิมนะครับเขาถ้าใครเล่น short ถ้าเบรกหนึ่งแปดศูนย์หนึ่งก็ stop นะครับข้างล่างถ้าเรา ถือ short อยู่ก็ลุ้นนะครับลุ้นหลุดบริเวณ หนึ่งเจ็ดเจ็ดห้าถ้าหลุดตรงนั้นก็หกห้ากับห้าศูนย์ครับผม
หกหก
หนึ่งเจ็ดหกห้าหนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ครับผมครับ
อ่าอ๋อโอเค หนึ่งเจ็ดหกห้าเหมือนเดิมหนึ่งเจ็ดหก หนึ่งเจ็ดหกศูนย์ค่ะอืม
ครับ
คนฝั่ง short นะคะลุ้นตรงบริเวณนั้นอืม
ครับแต่ถ้าถ้า short แล้วมันเบรกหนึ่งแปดศูนย์หนึ่งก็ต้อง stop ก่อนครับ
ค่ะเมื่อเช้านี้คุณเอสคุณเอสให้หุ้นอ่างเปาไปตัวไหนนะพี่จำไม่ได้
ครับ เมื่อเช้าเหรอเมื่อเช้าให้ เค ซี อี ให้ บี เอ แล้วก็ บี บีไอ
อืม
เค อ่ะครับก็
อืมบูบิก
บวกบวกแคบๆกันอ่ะ ไม่ได้บวกเยอะนะครับ
ค่ะค่ะ
ก็เป็นพวกที่ preview earning เชิงบวกกันครับผม
อ่ะแล้วคุณเอสอืม
ก็ ครับก็
เชิญ
คือถ้าเป็น บูบิกนะ
บูบิกเอ่อ
ถ้าเป็นบูบิกเนี่ยนะครับบูบิกมันก็เริ่มเริ่มตั้งลำเล็กๆนะครับก็ เดี๋ยวดูหกสิบสามก่อนถ้าผ่านได้ก็ดูแถว หกสิบหกจุดเจ็ดห้า นะครับ เอ่อแนวรับก็หกสิบเอ็ดกับหกสิบนะครับ หลุด ห้าสิบเก้าจุดห้า stop loss นะครับคือเทรดตรงนี้ต้องมีต้องมีจุดถอยนะครับ ส่วนตัว บี เอส ก็ เอ่อจะมีแนวต้าน สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า กับ สามสิบแปดจุดเจ็ดห้า นะครับสองแนวถ้าเบรกตรงนั้นได้ก็จะกลับ เป็น เอ่อเปิด upside นะครับแถวๆสี่สิบสองกับสี่สิบสี่ ส่วนแนวรับเนี่ย
ค่ะ
สามสิบหกนะครับแล้วก็ stop loss สามสิบสี่
อืม
นะครับผม
ค่ะค่ะ
ส่วน เค ซี อี ผมมอง ผมมองลุ้นค่อยๆฟื้นอ่ะผมคิดว่ามันมีแรง short ออกมาเยอะแล้วผมคิดว่าจริงๆ earning น่าจะใช้ได้อยู่
อืม
นะครับแต่ว่าตรงนี้ก็รู้เจ็ดสิบบาทถ้าหลุดคือ stop เลยนะครับผมครับ
ค่ะได้
อืมครับผมครับ
เดี๋ยวคุณเอสจะเจอพี่วันไหนอีกฮะวันศุกร์ใช่ไหมคะ
วันศุกร์ครับพี่เจอวันพุธก็ได้นะถ้าพี่ม่อนอยากเจอผมเดี๋ยวผมแวะมา
<laughs> โอเคไม่หรอก
พี่ม่อนอยากเจอผมวันไหนพี่ม่อนสะกิดแล้วสะกิดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดผมจะวิ่งมาที่
โอ้เดี๋ยวนี้อยู่อยู่อยู่กรุงเทพแล้วใช่ไหม <laughs> อยู่ออฟฟิศแล้ว
ครับพี่ครับผม
โอเคแต่อยู่ออฟฟิศแล้วนะทีนี้ เออมันจะมีหุ้นที่พี่ขอนะฮะอืมเดี๋ยว
พี่ขอ
พี่จะขอวันศุกร์ ขอเรื่องอะไรเนี่ยเดี๋ยวรอพี่วันศุกร์กันแล้วกันนะฮะ
อ๋อได้ครับพี่ ครับผมคุณพี่ขอมา
อืมพี่ขอมา
ครับพี่ เริ่มขนลุกกันแล้วเนี่ยขนตั้งเลยเนี่ย
ได้ได้เจอ
ขอขออะไรกันอีกแล้ว
หุ้นพี่ขอ เดี๋ยวจะขอสดๆในรายการนี้แหละอ่า
ครับผม ครับพี่
ให้คุณเอสทำการบ้านได้ด้วย
ครับผม
วิชาเทคนิคด้วยวิชาพื้นฐานที่คุณเอสมีนั่นแหละนะฮะเดี๋ยววันศุกร์เจอกันนะฮะขอบคุณค่ะ
ได้ครับพี่สวัสดีครับผม
ค่ะค่ะก็เป็นข้อมูลของคุณกรภัทร วรเชษฐ์นะคะจากฝั่งโนมูระพัฒนสินก็ ไปเรื่อยๆนะคะสำหรับเรื่องราวของตลาดก็ลุ้นกันนะว่าเมื่อสักครู่ที่คุณเอสบอกว่า หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด อ่าขยืนได้หรือเปล่านะก็ไม่มีทางหรอกตั้งห้าจุดจะเอาเงินที่ไหนมาดันตอนนี้มันห้าหมื่นหกหาตังมาอีกที่ไหนมาห้าพัน ห้าพันล้านนะเนี่ยให้ได้หกหมื่นล้าน เอออ่ะ ก็ ขาใหญ่นะฮะเขาปิดนะเขาพักกันนะฮะขาใหญ่ที่สิงคโปร์แล้วก็